มาทอดไข่กันเด้อค่ะพี่น้อง ทอดไข่เด้อค่ะ ทอดไข่ เฮ็ดง่ายๆค่ะ ทอดไข่กินมื้อกลางเว็นค่ะ ทอดไข่นะคะ เราก็จะใส่หอมซอยไปด้วยเนาะ 3 ฟองนี้ก็เยอะแล้วนะ 3 ฟองนี้ก็เยอะแล้วนะ ทอดไข่นี่ เราก็จะใส่ชูรสลงไปนิดนึง อย่าใส่หลายค่ะ เดี๋ยวมันจะหวาน อันนี้ก็รสดีเนาะ ใส่ไปนิดนึง อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวเค็ม เราก็ตีไข่นะคะ ตีไข่ 3 ฟองเนี่ยก็หลายแล้วเด้เนาะ พอกินอยู่ เราก็มาตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนตีไข่ให้แหลก ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ทอดไข่ค่ะ ทอดไข่ ไข่เจียวร้อนๆ อ่ะ หมุนไปทางกระทะนะคะ ทีนี้หมุนไปทางกระทะเด้อ หมุนไปทางกระทะค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทอดไข่นะคะ ทอดไข่ร้อนๆนะคะ ทอดไข่ร้อนๆนะคะ ทุกคน มารับชมทอดไข่กันนะคะ มา กระทะของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะจ๊ะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอ น้ำมันก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาทอดไข่กันค่ะทุกคน ทอดไข่กันนะคะ น้ำมันของเราก็ร้อนได้ที่แล้วนะ 3 ลูกนี้ก็ได้เยอะอยู่นะ ทอดไข่เนี่ย เติมน้ำปลาไปนิดนึง เดี๋ยวความเค็มเนาะ 3 ฟอง 3 ฟองก็ได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยว ตั้งกระทะให้ร้อนนะ ใส่อีกไปใส่อีกลูกนึงก็ได้นะ เอาไป4 ฟองเลยนะคะ ทุกคน เอาไป4 ฟองเลยนะ ให้กระทะร้อนๆ แล้วก็เท ร้อนได้ที่หรือยัง ร้อนได้ที่แล้วก็ ใส่ลงไปเพิ่มอีกฟองหนึ่งนะเนี่ย เป็น4 ฟอง ทอดไข่เจียวร้อนๆนะคะ ทุกคน กินกับข้าวสวยนะจ๊ะ กินกับข้าวสวยนะจ๊ะทุกคน ไข่เจียวค่ะ ไข่เจียว ทำแผ่นบางๆทำแผ่นบางๆ มันจะได้น่ากินนะคะ ไข่เจียวใส่หอมแดง ใส่รสดีใส่ผงชูรสน้ำปลานิดหน่อย ขาดไม่ได้คือรสดีเนาะเหยาะไปนิดนึงเพิ่มความอร่อยนะคะ เหยาะนิดนึงเพิ่มความอร่อย ทำ4 ฟองเลยนะเจียว4 ฟองเลยนะไข่เจียว วันนี้ทำไข่เจียว4 ฟองเลยนะคะ เมนูไข่เจียวกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ให้มันกรอบๆเหลืองๆหอมๆนะอุ้ยหอมไข่เจียว ไข่เจียวใส่หอมเจียวใส่หอมดองใส่หอมซอย เอากลับด้านกลับด้านนะคะกลับด้าน ให้มันเหลืองๆน่ากินเนาะ เราก็จะมีกระชอนนะคะกระชอน อันนี้ก็หัวปีต้มนะคะหัวปีต้มเราก็จะ อันนี้ก็คือหัวปีต้มของเรานะคะ หัวปีต้มนะเนี่ยหัวปีต้ม หอมจังเลยไข่เจียวของยายไก่นี่หอมมากเลยนะคะเมนูไข่เจียว อู้น่ากิน กลับด้านอีกทีนึงอู้น่ากินเหลืองน่ากิน ให้มันเหลืองๆถึงจะน่ากินนะไข่เจียวนะ เหลืองสีสันเหลืองสวยงามกระชอนค่อยไปใส่ กระชอนค่อยไปใส่นะ ต้องตักใส่กระชอนนะคะไม่งั้นมันจะอมน้ำมัน เมนูไข่เจียวนะคะทุกคนมา เราก็เตรียมจานแล้ว นานแล้วนะไม่ได้กินไข่เจียวนะไข่เจียวร้อนๆตักใส่นี่นะคะให้มันหอมๆให้มันแห้งน้ำมันเนาะไข่เจียวเนี่ย ให้มันสะเด็ดน้ำมันแห้งน้ำมันนะคะไข่เจียวของยายไก่ ปิดแก๊สนะคะปิดแก๊สค่ะปิดแก๊ส พักไว้สักครู่แล้วก็ปิดแก๊สได้นะคะ พักไว้สักครู่แล้วก็ปิดแก๊สนะคะให้น้ำมันมันแห้งมันจะน่ากิน เมนูไข่เจียว ต้องใส่กระชอนพักไว้ก่อนให้มันแห้งให้น้ำมันมันแห้งเนาะ เดี๋ยวมันจะอมน้ำมันนะคะ เมนูไข่เจียวกินกับข้าวร้อนๆนะจ๊ะทุกคนเมนูไข่เจียวกินกับข้าวร้อนๆนะคะ เพลิง กระทะของค่อย ไข่เจียวร้อนๆนะคะทุกคน เดี๋ยวน้ำมันมันแห้งเราก็จะมาใส่จานนะจ๊ะ เมนูไข่เจียว คว่ำบาตร เสร็จแล้วนะคะ ไข่เจียวของยายไก่ เสร็จแล้วนะคะ ไข่เจียว มาอร่อยด้วยกันค่ะทุกคน มาอร่อยด้วยกันนะจ้า ไข่เจียวร้อนๆจ้า